มาต่อกันที่ครอบครัว Amethyst นะคะ อาจจะมีเสียงก้องหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างนอกตอนนี้เป็นตอนเที่ยงที่อาจารย์ไลฟ์เนี่ยตอนนี้เป็นตอนเที่ยงที่ห้างพาราไดซ์เขามีจัดงานอีเวนต์นะคะ ตรงบริเวณลานกิจกรรม แล้วก็ของเราก็จะอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างลานกิจกรรมกับโฮมโปรก็อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของหินธาตุไฟ ก็คือรอบที่แล้วอะค่ะอาจารย์ แนะนำเกี่ยวกับ Amethyst ไป พูดถึงในเรื่องของชนิดของ Amethyst นะคะ ก็คือตระกูล Amethyst Family ว่าเขามีหินอะไรที่เขาสามารถที่จะแทรกอยู่ในผลึกของตัว แร่ Amethyst นี้ได้บ้างนะคะ อย่างแรกก็คือมี Cacoxenite in amethyst อย่างที่สองก็คือ chevron amethyst อย่างที่สามก็คือ lavender amethyst นะคะ Cacoxenite คือเป็น amethyst ที่มีแร่เป็นเส้นนะคะ เป็นลักษณะเป็นเส้น เป็นแร่ เป็นเหมือนแร่เงิน แร่ทอง หรือแร่ทองแดง เป็นเหมือนเส้นโลหะ อยู่ในเนื้อผลึกควอตซ์เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแร่ cacoxenite มีหลากหลายสีนะคะ เอาจะออกน้ำตาลทองก็ได้ อาจจะออกน้ำตาลส้มก็ได้ อาจจะออกเป็นส้มเหลืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นดำก็ได้ นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ chevron amethyst Chevron amethyst ก็จะเป็น amethyst ที่มีสีขาวสลับกับม่วง แต่ว่ามีแค่สองสีก็คือเป็นม่วงกับสีขาวนะคะ Lavender amethyst ก็คือผลึกควอตซ์ที่มีสีม่วงใส นะคะ ตรงช่วงปลาย ช่วงโคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นควอตซ์นะคะ เป็นควอตซ์สีขาว ถ้ำ amethyst ที่มี cacoxenite อยู่ข้างใน เขาก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของ protection ด้วย reference จากหนังสือเล่มนี้ของคุณ Laurel Legge ในส่วนของ Amethyst Family ตรงสือกลับด้านนิดนึงเขาจะแบ่งเป็น Cacoxenite Amethyst Chevron Amethyst แล้วก็ Lavender Amethyst คุณสมบัติของ Cacoxenite Amethyst เนี่ย จะฟื้นฟูได้ดีกว่า ล้ำลึกกว่า แล้วก็เหนือชั้นกว่า สามารถคลายความเครียดได้ลุ่มลึก สามารถที่จะชำระล้างพลังงานลบได้ แล้วก็ป้องกันพลังงานลบได้ ส่วน Chevron Amethyst เนี่ย หลักเลยจะช่วยในการผ่อนคลายระบบประสาท เพราะว่าเขาสามารถที่จะเปิดต่อมไพเนียลเพื่อช่วยในการมองเห็นทั้งภายในและภายนอก pineal gland เนี่ยค่ะก็จะอยู่ด้านในนะคะ อยู่ด้านในตรงกลางกะโหลกศีรษะ บางตำราก็บอกว่า pineal gland เนี่ยลิงก์กับ third eye บางตำราก็บอกว่าลิงก์กับ crown chakra เพราะฉะนั้น chevron amethyst ก็จะทำงานบริเวณนี้ได้ดี ก็จะเกี่ยวข้องกับสารสื่อประสาทได้ดีนะคะ กระตุ้นการทำงานของสารสื่อประสาทได้ดีทำให้ สารสื่อประสาททั้งหลายเนี่ยทำงานส่งสัญญาณผ่านกันได้อย่างสมดุลนะคะส่งสัญญาณเชื่อมต่อกันได้อย่างสมดุล ต่อมาอันสุดท้ายก็คือ Lavender Amethyst เป็น amethyst ใสนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูลักษณะจะอยู่ข้างหลังอาจารย์เนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะอยู่ด้านนี้ นี่ Lavender Amethyst จะมีสองชิ้นนี้ มีชิ้นนี้ ชิ้นนี้ด้วยชิ้นนี้หลบหลบไปหน่อย นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ให้ดู ตัว Lavender Amethyst ก็มีมีชิ้นนี้นะคะสองชิ้นนี้ แล้วก็มีชิ้นด้านหลังตรงนู้นอีกชิ้นหนึ่ง Lavender Amethyst ก็มีลักษณะอีกแบบหนึ่ง คือ Lavender Amethyst เนี่ยค่ะเนี่ยจะส่งคลื่นที่ละเอียดอ่อน มีความนุ่มนวล ช่วยผ่อนคลายจิตใจที่บอบบาง ช่วยบรรเทาความเครียดทางอารมณ์ และสิ่งแวดล้อมอย่างอ่อนโยน แล้วก็ช่วยให้เราคลายความสงสัยและความกลัว รวมไปถึงความกังวล และนอกจากนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่า เมื่อไหร่ที่เราปล่อย คลื่นความถี่ที่ต่ำออกมาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาช่วยปรับคลื่นความถี่ให้สูงขึ้น เขาก็จะเพิ่มความตระหนักรู้ของเรา แล้วก็ ปรับให้เราเนี่ยมีคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นได้ น่าสนใจไหมคะ นอกจากนี้เขาก็ยังบอกอีกว่า amethyst lavender เนี่ยช่วยกระตุ้น ความเข้าใจและการรับรู้ทางจิตวิญญาณ สามารถกระตุ้นภูมิปัญญาตามสัญชาตญาณ นอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ต่อสมอง ช่วยในการสร้างเซลล์ใหม่ ทำให้สงบและ นอนหลับสบายขึ้น นอนหลับได้ง่ายขึ้น การนั่งสมาธิกับกลุ่มหิน amethyst เหล่านี้ค่ะ มีประโยชน์มากมาย เพราะว่าคลื่นพลังงานที่เขาส่งออกมาเนี่ย ก็จะมาช่วยปรับความถี่ของคลื่นเราให้สูงขึ้นด้วยนะคะ อย่างในตำราเล่มนี้ของคุณโรโรเรเกนเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ Third Eye แล้วก็ Crown Chakra นะคะ บางตำราก็จะเน้นเป็น Higher Crown Chakra ก็ได้นะคะ แล้วก็ amethyst บางชิ้นนะคะ เขามีในเรื่องของ Spirit Chakra อยู่ด้วย มี Spirit Quartz แทรกอยู่ด้วย เดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาเล่าเรื่อง Spirit Quartz ต่อไปนะคะ อันนั้นก็จะเป็นแบบ อีก อีกแบบหนึ่ง ก็จะเป็นกลุ่มหินอีกแบบหนึ่ง ที่ในใน Crystal Bible หรือในตำราหลายๆเล่มเนี่ย เขาจัดหินกลุ่มแบบนี้มีลักษณะแบบนี้ว่าเป็น Spirit Quartz นะคะ ซึ่งในถ้ำ amethyst เนี่ยก็มี Spirit Quartz อยู่ด้วย ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันอย่างชิ้นนี้ อันนี้จะเป็นไซส์กลางๆ ที่อาจารย์เนี่ยอยากจะแนะนำคู่นี้จะเป็นเดี๋ยวนะคะ คู่นี้อ่ะคู่สวย คู่นี้ผลึกสีเข้ม แล้วก็มี cacoxenite เป็น cacoxenite amethyst ส่วนคู่นี้ผลึกสีสีใสนะคะ เป็นลาเวนเดอร์ใสนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในตระกูลของ lavender amethyst นะคะ น้ำหนักคู่นี้จะอยู่ที่ ชิ้นหนึ่งต่อหนึ่งชิ้นนะคะ ยี่สิบเก้า กิโล ส่วนความสูงอยู่ประมาณ ไม่เกินหกสิบเซนนะคะอันนี้คือห้าสิบแปด ส่วนชิ้นนี้ ห้าสิบสี่เซนนะคะชิ้นนี้ก็จะสูงกว่านิดนึงนะคะถ้าเป็น cacoxenite amethyst ชิ้นนี้จะอยู่ที่น้ำหนักสามสิบหกกิโลกรัมสูงหกสิบห้าเซน ชิ้นนี้น้ำหนักสามสิบสี่สูงหกสิบสองเซนนะคะคู่นี้เนี่ยเป็นคู่แท้นะคะก็คือคำว่าคู่แท้หมายถึงว่า เป็นหินชนิดเดียวกันเป็นหินชนิดเดียวกันแล้วก็ผ่าครึ่งออกมานะคะก็ได้เป็น เป็นสองฝั่งนะคะบางทีเป็นหินก้อนเดียวกันเนี่ยแต่พอเราผ่าครึ่งอีกฝั่งนึงมักจะแตกไปเราก็จะเขาก็จะไม่มีคู่แต่ถ้าทรงเขาแบบใกล้เคียงกันวางแล้วดูสมมาตรกันเนี่ยก็สามารถนำมาจัดวางเป็นคู่ได้แต่ก็ไม่ได้ใช่ แต่ว่าไม่ได้ใช่คู่แท้แต่สามารถที่จะวางให้ดูเหมือนเป็นคู่กันได้นะคะแต่สองคู่นี้เป็นคู่แท้ที่อาจารย์อยากจะมาแนะนำซึ่งซึ่งที่เป็นคู่กันจริงๆคู่แท้เนี่ยมีไม่เยอะนะคะ โอเคก็วันนี้มาให้ข้อมูลสั้นๆนะคะเกี่ยวกับหินธาตุไฟ amethyst เนี่ยถือว่าเป็นหินธาตุไฟ นะคะเสริม สติปัญญาให้กับคนธาตุไม้เสริมอำนาจให้กับคนธาตุทองเป็นทรัพยากรให้กับคนธาตุดินและเป็นโชคลาภการเงินให้กับคนธาตุน้ำใครสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมสินค้าได้นะคะที่ร้านปุญมณีอยู่ชั้นสองห้างพระไดพาร์คอยู่ฝั่งโฮมโปรใกล้ๆกับร้านนายอิน นะคะแวะมาได้แล้วถ้าใครสนใจความรู้เกี่ยวกับสายพลังงานจากธรรมชาติอาจารย์มีคอร์สสอนอยู่หลายหลักสูตรนะคะ inbox ทักหาแอดมินได้เลยเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของพลังงานของ gemstone ทั้งหลาย สามารถเช็คพลังงานของตัวเองได้โดยใช้ gemstone เป็นสื่อในการเช็คสามารถที่จะเซตเป้าหมายเซตการทำงานของเราได้โดยใช้ gemstone มาช่วยให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นให้เรา ผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้เร็วขึ้นให้เรามีพละกำลังมีพลังงานที่สูงขึ้นเพื่อที่จะเจริญเติบโตขึ้นไปทำงานก้าวหน้าขึ้นไปนะคะแล้วยุคนี้เป็นยุคเก้าเป็นยุคของธาตุไฟ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจไว้อาจารย์เป็นกำลังใจให้ด้วยรักและส่งพลังใจจากอาจารย์ปิ่นที่ปรึกษาชะตาเศรษฐีค่ะ